ประเด็นไหนบ้างบอลหญิงเหรอ เพราะจะแถลงแล้วนะคะ ก็จริงๆต้องบอกว่า จากผลงานนะคะก็ตามที่ทุกท่านเห็นจาก Facebook ของแป้งและ Instagram ของแป้งแล้วนะคะก็แป้งก็ต้องบอกว่า ชอกช้ำใจมากนะคะแล้วก็ได้มีการ พูดคุยกันเลยภายในคืนนั้นแล้วก็ทางสตาฟโค้ชก็ได้กลับมาในวันรุ่งขึ้นก็มีการพูดคุยกันทั้งวัน คือมองว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าทางสมาคมเองเรามีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ มีการ recruit นักเตะมามากมาย มาจากต่างประเทศหลายคนด้วยกันแล้วก็การที่เราได้โค้ชอิเคดะมาก็ถือว่าเป็นโค้ชระดับโลกปีที่แล้วเข้าชิงโค้ช หญิงยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่านะคะดังนั้นเนี่ยแป้งคิดว่าองค์ประกอบในการที่สมาคมนะคะทั้งสภากรรมการและก็ทางฝ่ายที่ดูแลฟุตบอลหญิงเนี่ยเราทำอย่างเต็มที่แล้วมีไปแข่งที่ทั้งที่จีนไปแข่งทั้งรายการที่ดูไบนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็มีการพูดคุยนะคะทั้งกับ สภากรรมการเองนะคะแล้วก็จาก ทางเลขาธิการซึ่งวันนั้นเลขาธิการก็อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะแล้วก็จาก ทาง ผู้อำนวยการเทคนิคนะคะฮัสซันเองนะคะก็ เราเองก็มองว่า หลายคนคงจะมองว่าแป้งก็อ่านว่าหรือว่า สไตล์การทำงานของโค้ชจะไม่เหมาะกับทีมชาติเรา แป้งเองก็ คิดว่ามัน หลายมุมหลายความคิดต้องยอมรับว่า ชุดที่เอาไปลงเล่นกับทีมชาติวันอินเดียเนี่ยอายุเฉลี่ยอยู่เพียงแค่21ปีทีนี้ก็มีการพูดคุยกับโค้ชว่าหนึ่งเราจะเห็นเลยว่าเด็กก็ กลัวสนาม แล้วก็จะเห็นได้อย่างเด่นชัดว่าสรีระเนี่ยไม่สามารถยืนที่จะเล่นกับอินเดียได้จนครบ 90 นาทีก็เป็นที่น่าเสียดายมากจริงๆตอนแรกโค้ชเองก็ถอดใจอิเคดะเองก็ถอดใจแต่หลังจากการพูดคุยเนี่ยก็เขาก็ คุยว่าอยากจะ ขอโอกาสกับทางสมาคมเพราะยังมีอีก2ทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญคือ AFF ที่จะเกิดขึ้นกับการแข่งขัน ซีเกม ซึ่ง ซีเกมเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยเราใช้ชุดใหญ่ลงเล่น นะคะประกอบเองก็แป้งก็ได้คุยกับ หนึ่งฤทัยสะทองเวียนด้วยซึ่งหนึ่งฤทัยเองก็เพิ่งนำU20 ไปได้แชมป์ที่เวียดนามหนึ่งฤทัยเองก็บอกว่าสำหรับหนึ่งฤทัยเองแล้วเนี่ยการที่จะมารับตำแหน่งคนบอกให้เอาหนึ่งฤทัยกลับมาหนึ่งฤทัยบอกว่า เขาผ่านสนามไปถึงสนามสุดท้ายแล้วคือฟุตบอลโลกแล้วแล้วก็เข้ามาระหว่างกลางเนี่ยคิดว่ายังไม่เหมาะให้เขาประคองอยู่20ไปก่อนเพื่อที่จะป้อนขึ้นสู่ชุดใหญ่ก็เลยคิดว่าคงจะให้โอกาส โค้ชอิเคดะซึ่งเป็นโค้ชระดับโลกแล้วเขาก็เศร้ามากคือ2คืนนี้เขาไม่ได้นอนเลยเพื่อที่จะทำงานต่อไปเพื่อเอาผลงานอีก2ครั้งนี้เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าเขาจะ อยู่หรือว่าจะจบแค่นี้
แล้วสำหรับในส่วนของแนวทางที่คุณแป้งเกริ่นเอาไว้ว่าแนวทางในการยกระดับฟุตบอลหญิง
ค่ะ ค่ะ
ที่กำลังคุยกันนะครับเป็นยังไงบ้าง
เรา ค่ะ เราจะมีการทำ ประชุมหลังจากนี้จะมีการทำลีกหญิงซึ่งธรรมดาขณะนี้มีการแข่งขันเพียงแค่4เดือนและไม่ได้ทำอย่างเข้มข้นจริงจังเราจะขยายระยะเวลาให้ยาวขึ้นไปขณะเดียวกันทางสมาคม จะมีการจัดการแข่งขันถ้วยบอลหญิงเกิดขึ้นซึ่งตัวแป้งจะเป็นประธานเองนะคะแล้วก็จะเชิญชวน คนที่อยู่ข้างนอกที่ต้องยอมรับนะฟุตบอลหญิงเนี่ยมันยังไม่ได้รับการนิยมในประเทศไทยเท่าฟุตบอลชายดังนั้นเนี่ยเราเองก็จะเอาคนที่มีความสนใจแล้วก็ให้ความสนใจเหมือนฟีฟ่าคือมองว่าฟุตบอลหญิงเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาให้ได้อันนี้ก็คงจะต้องสร้างตั้งแต่รากฐานขณะเดียวกัน เด็กลูกครึ่งที่เข้ามาเนี่ยน้องเองก็ฝันค้างหลายคนเนี่ยก็หลายคนก็ยังอยาก จะ มีโอกาสได้เล่นในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป ก็ซีเกมนี้น่าจะเป็นอะไรที่ น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นโจทย์ที่ว่ายังไงก็ต้องชนะแล้วก็เป็นคำตอบสุดท้ายของทีมสตาฟโค้ชชุดนี้ที่ว่าจะต้องได้แชมป์ซีเกมสำหรับฟุตบอลหญิงฟุตบอลชายก็อยากได้แชมป์นะแต่ก็จะต้องสู้ยากมากนะคะฟุตบอลชายก็ใช้ ชุดU22แต่ฟุตบอลหญิงเนี่ย เนื่องจากว่าลีกมันไม่ได้เข้มข้นขนาดที่ว่าจะต้องไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์แล้วเอาตัวมาไม่ได้ก็คิดว่าอันนี้จะต้องทำให้เกิดรูปธรรมอย่างแท้จริงแล้วก็เรากำลังจะทำแคมป์บอลหญิงกำลังหาที่ทำแคมป์บอลหญิงโดยเฉพาะให้เกิดขึ้นขณะเดียวกัน ในคืนนั้นนักบอลหญิงรุ่น Dream Team ใช้คำนี้แล้วกันก็รุ่นที่ไปบอลโลกก็ได้มาหาแป้งนะคะมารวมตัวกันแล้วทุกคนก็จริงๆหลายคนยังพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นน้องไหมหรือว่าหมิวเบอร์7หรือแป๋วหลายคนก็บอกว่าเนี่ยทุกคนพร้อมช่วยแล้วก็ยังพร้อมถ้ามีทัวร์นาเมนต์ไหนที่เขายังช่วยได้เพราะว่าเขาก็ถือว่าพวกนี้มีประสบการณ์แล้วก็เก๋าเกมแล้วก็ไม่กลัวสนามไม่ตื่นสนามนะส่วนชุดที่เล่นก็น่าสงสารทุกคนก็ร้องไห้กันทั้งคืนนะคะก็ มันก็ผ่านมาแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นฝันร้ายของแป้งแล้วก็กับคนที่รักฟุตบอลหญิงอย่างแท้จริงนะคะก็จะเห็นนะหลังจากนี้เราก็จะออกแผนงานของฟุตบอลหญิงก็สมาคมแป้งตามที่แป้งให้คำมั่นนะคะว่าแป้งจะให้ความสำคัญกับฟุตบอลหญิงมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันฟุตบอลชายก็ ฟุตบอลชายเนี่ยมันก็พูดยากนะคือมันครึ่งๆกลางๆตอนนั้นนึกออกไหมไอ้แมตช์วันนั้นอะตูน ก็คือ ก็ต้องไปลุ้น U17 ปีหน้า U17 ถ้าไม่ได้ไปเนี่ย ไม่ได้นะต้องไปยากนะฮะ
คุณแป้งครับที่คุณแป้งโพสต์เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนคุณแป้งจะติดใจที่อิเคดะไม่ค่อยได้ใช้นักเตะลูกครึ่ง ตรงนี้ได้มอบนโยบายอะไรเพิ่มเติมไหม
ใช่ คุยค่ะคุยค่ะเพราะแป้งมองว่าสรีระของลูกครึ่งมันได้เปรียบถ้าเต้ยเห็นนะคือฟิลิปปินส์เนี่ยเอา half blood เข้ามาเยอะมากที่เล่นและตัวนี้เกมมันพลิกเยอะมากอย่างอุซเบย์ก็ไปเสมอถึงจุดโทษจะเห็นว่าทุกประเทศพัฒนา อินโดก็เอาลูกครึ่งทุกคนเริ่มแล้วคือต้องยอมรับว่าคนที่เล่นอยู่ในประเทศกับคนที่มี คาฝัดเนี่ยมันได้เปรียบเรื่องสรีระวันนั้นเราเห็นเลยว่าเด็กเราแรงปะทะไม่ไหวและตัวเล็ก และอย่าลืมว่าประชากรอินเดียนี่เยอะมาก แล้วก็มันผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็speed บอลแล้วก็เรื่องอาหารเรื่องทุกอย่างเลยมัน คือฟุตบอลเนี่ยถ้าเอาเด็กเล่นเกินไปเนี่ย มันดีแต่มันต้องพร้อมเรื่อง mental เรื่องใจด้วย โดยเฉพาะ นักบอลหญิงเนี่ยแป้งอยู่มาตลอดชีวิตแป้งเริ่มต้นจากผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงแป้งรู้เลยว่า มันต้องประคบด้วยใจด้วย มันประคบด้วยร่างกายอย่างเดียวไม่พอด้วยเทคนิคด้วยวิธีการอย่างเดียวแต่ว่า พอเขาเสียขวัญแล้วเนี่ย ความที่อายุน้อยเนี่ยเขาไปต่อไม่ไหว จะเห็นเลยว่าเกมนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนเกมอื่นที่เราเล่นกัน
ทางเราก็ยังจะมีการป้อนหาและให้ทางอิเคดะได้เลือกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วก็มีการคุย
อิเคดะ คืออิเคดะเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า คือเราก็ต้องยอมรับนะ วันนี้ranking ของบอลหญิง ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ranking แหละของโลกอะเบอร์ต้นๆของโลกบอล ranking บอลชายก็เบอร์ต้นๆที่เขาจะต้องมาเขาต้องเข้าใจว่าเรายังไม่ได้พร้อม fundamental ที่ว่า 37 ตัว คุณจะเลือกใครเข้ามาทดแทนคนทุกคนได้ มันเป็นไปไม่ได้ rotation ทั้งทีม โดยไม่เหลือโครงมันเป็นไปไม่ได้ เขาเข้าใจแล้ว ไม่อันนี้แป้งเขาพูดเพราะแป้งไม่เคยก้าวก่ายการทำงานของโค้ชคนใดเลยนะคะ แต่แป้งมองว่าพอ rotation หมดแล้วก็บางทีไม่เหลือโครงเนี่ย อันนี้แป้งคิดว่ามันเป็นทั้งชายและหญิง คิดว่าไงอ่ะ พี่ก็ดูไปร้องไห้ไปนะ มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็อย่างที่แป้งพูดไปวันก่อนนะคะ ในวันที่ไปงานแถลงข่าว AFF นะคะ ก็คือของวัน Shopee Cup นะคะว่า ด้วยตามประเพณีแล้วนะคะ ก่อนที่ไทยลีกจะเปิดในวันที่ 15 สิงหาเนี่ย เดิมก็จะมีถ้วยแชมเปี้ยนชิพก่อนนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ตกลงเราจะจัดนะคะ ทางสมาคมนะคะก็ได้ร่วมมือนะแป้งได้พูดคุยกับทางคุณประวินนะคะก็สมาคมจะจับมือกับทาง BG นะคะ โดยที่จะจัดการแข่งขันนะคะ ถ้วยเรียกว่าเรากำลังเรียกว่า ไทยลีก1 Charity Cup นะคะ ซึ่งจะแข่งขันที่สนาม BG นะคะ BG Stadium ในวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม โดยที่จะเอาทีมที่น้องใหม่ที่ขึ้นชั้นมาทีหนึ่งนะคะชลบุรี พลังการ และก็อยุธยานะคะ เราก็จะสอบถามไปนะคะว่าจะเป็นทีมไหนนะคะ แล้วก็ทีมอันดับหนึ่งของทางไทยลีกนะคะหนึ่งก็คือบุรีรัมย์2 BU 3 BG 4 ราชบุรีนะคะ 5 ท่าเรือ 6 เมืองทอง ซึ่งขณะนี้เนี่ยทาง บุรีรัมย์ BU BG และราชบุรีเนี่ยเนื่องจากมีหลายถ้วยที่จะเล่นจึงปฏิเสธที่จะเล่นถ้วยนี้นะคะ ก็ตอนนี้ถ้วยกำลังจะมาอยู่ที่ แมตช์กำลังอยู่ในมือ
Everything.
ท่าเรือกับเมืองทองซึ่งเรากำลังคิดดูนะคะว่า
Try for the
เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันเป็นการภายในแล้วก็วันนั้นจะมีเปิดโอกาสให้ทุกสโมสรนะคะได้นำสินค้าได้อะไรมาโชว์นะคะถือว่าเป็นเหมือนเป็น festival เป็นงานแฟร์นะคะซึ่งจะเป็นมิติใหม่นะคะที่เราจะจับมือทำไปด้วยกันนะคะก็เลยแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนคงทุกท่านคงจะถูกชวนไปแล้วก็เงินจากค่าขายบัตรทุกบาทนะคะจะมอบให้กับทางสมาคมเพื่อให้สมาคมไปทำ CSR ให้เกิดประโยชน์นะคะขอบคุณค่ะ มีเรื่องอะไรที่พี่ลืมพูดอีกไหม
Later.
ถามตรงนี้นะครับวันที่ 22 นี้เรื่องของ การเก็บตัวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของประเด็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะส่งผลอะไรมากน้อยเพียงไร
ก็กำลังดูแผนอยู่ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะท่านเลขานะคะจะเป็น คนมาแถลงข่าวเรื่องนี้ภายหลังนะคะ
How we can preparation is
โอเคขอบคุณครับ
to discuss.
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ